โรงเรียนเลิกแล้วโรงเรียนเลิกแล้วแคบลบบ้านว่าโม่เรา
คุณครูจ้อยครับเดี๋ยวเลิกเรียนเราไปกินข้าวกันนะเดี๋ยวผมเลี้ยงเอง
ได้ค่ะครูใหญ่
อรอจริงเศร้านี้
เพื่อ
เป็นนักเรียนทาลูด
แล้วไส้อะครู
โรงเรียนมีข้อห้ามว่าห้ามทาลูด
เอ้าที่ครูจ้อยยังท่ารูดได้เลยแล้วไส้นุยท่าไม่ได้อะถ้าครูท่าได้นุยก็ท่าได้
ครูจ้อยครับเราต้องทำตัวอย่างที่ดีให้นักเรียนดู
ซอยกูแล้วได้ค่ะได้ค่ะ อืม อืมอืมอืมเช็ดได้ไหมอืมโอเคไหม
อืมเออเช็ดก็ได้เออเออเอออ่ะพอใจยังอ่ะลบเลย
พาเดียว
ไอ้ไอ้ไล่ลาวอ่ะครูใหญ่
นี่เธอใส่ตุ้มหูในโรงเรียนรู้ไหมว่ามันผิดกฎโรงเรียน
เอาแล้วที่ครูจ้อยอ่ะ
เอาซอยเหลา มันซอยที่กูเหลาแล้ว
ครูจ้อยครับเราต้องทำตัวอย่างที่ดีให้เด็กเห็นครับ
ค่ะได้ค่ะเออทอดได้ไหมพอใจไหมอะเธอ
เฮ้ย ไม่รู้อะไร เออโทษก็ได้พอใจยังอ่ะไปเลย
ท้าก่อนเศร้ากุ้ง
ไอ้ไล่ลาวอ่ะครู
นี่เธอใส่วิกพ่อมมาโรงเรียนใช่ไหมเขาห้ามนักเรียนใส่วิกพ่อมมาโรงเรียน
คันว่าครูให้หน่อยโทษครูก็ต้องโทษกัน
อืมครูใหญ่คะเราต้องทำตัวเป็นแบบอย่างที่ดีให้เด็กนักเรียนค่ะ
มาโต้ยที่กูแล้วแล้ว
ครูคะไม่ว่าครูใส่วิกตา
ไม่ได้กฎต้องเป็นกฎ
ไอ้ยาหัวลานครูใหญ่หัวลาน
หลานผอมึงไง